คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่หก มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะครับทางไลน์นะครับว่าอยากชมเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับงวดที่แล้วแอดมินก็ไม่ได้จุด เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับงวดที่แล้วนะครับจุดเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับได้สอง สามสองสองนะครับเลขออกศูนย์สองนะครับสำหรับพี่น้องที่เอาสองไปวิ่งก็จะเข้าศูนย์สองนะครับสำหรับเลขธูปหลวงพ่อรวยงวดที่แล้วนะครับสำหรับงวดที่แล้วสูตรแอดคิมก็เข้าสามตัวตรงๆเลยหนึ่งศูนย์สองก็ขอแสดงความยินดีกับ เอ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็จะมาขอจุดให้โชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะจุดให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจระนยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมี หลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่หก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็จุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงปู่ทวดไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่ออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันจันทร์ที่ หก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็สุดแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับ ก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็เข้ารับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันกับแอดมินนะครับเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปหลวงปู่ทวดก่อนออกไปก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ ผมสวัสดีครับ